วันนี้กมธ.ความมั่นคงมีการเรียกประชุมนะคะตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพมีปฏิบัติการ IO ปฏิบัติการทางข่าวสารหรือไม่ปรากฏว่าโฆษกกองทัพบกเข้าชี้แจงกมธ.ความมั่นคงระบุว่าไม่มีปฏิบัติการ IO แต่ยอมรับว่ามีเป้าหมายเพื่อติดตามเพื่อชี้แจงความเข้าใจผิดต่อทหารเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐมีการเรียกประชุมกันร่วมกับกองทัพเรื่องของปฏิบัติการข่าวสารหรือ IO ค่ะโดยคุณรังสิมันต์โรมระบุนะคะว่าวันนี้กรรมาธิการเห็นว่าเรื่องของ IO เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคของพลเอกประยุทธ์เป็นนายกพบว่ามีการใช้ปฏิบัติการ IO หลายครั้งต่อประชาชนนักวิชาการและนักการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่แก้ไม่จบและกลับรุนแรงมากกว่าเดิมด้วยจึงเห็นว่าเรื่องของการทลายลัง IO เนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างน้อยที่สุดประชาชนได้เห็นโครงสร้างแล้วและ IO เหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะกับฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านแม้กระทั่งคนในรัฐบาลหรือคนที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลก็โดน IO เช่นเดียวกันเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณโรมบอกว่าต้องมีแนวทางในการแก้ปัญหาและจัดการค่ะ
ด้านหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เรามี รัฐบาลใหม่นะครับนั่นก็คือเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราก็ถือว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลพลเรือน เราก็คาดหวังว่าไอ้ปฏิบัติการ IO เนี่ยมันจะไม่มีอีกแล้ว แต่มันกลายเป็นว่าปฏิบัติการ IO เนี่ยมันกลับ รุนแรงกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนะครับเรายังเห็นมีการใช้ IO อยู่ แล้วคราวนี้เนี่ยสสชยพลเนี่ยสะท้อนดีเขาได้ พบโครงสร้างนะครับของปฏิบัติการ IO ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราเห็นว่าในเรื่องของการทลายรัง IO เนี่ยมันมีความก้าวหน้าอย่างน้อยที่สุดวันนี้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงโครงสร้างนี้แล้ว แล้วพวก IO เหล่านี้ เขาไม่ใช่ IO แค่เฉพาะในฝั่งของนักการเมืองฝ่ายค้านเท่านั้น แต่เราก็พบว่าคนที่เป็นเหยื่อของ IO เนี่ยยังมีแม้กระทั่งคนในรัฐบาลหรือคนที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันจำเป็นต้อง มีแนวทางในการแก้ปัญหาในการจัดการเรื่องนี้อย่างมีความชัดเจน
ส่วนโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงว่าไม่มีปฏิบัติการ IO ในลักษณะที่คุณโรมระบุนะคะมีเพียงเรื่องของการแก้ไขความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกองทัพเท่านั้นเองโดยขั้นตอนในการดำเนินการมีเป้าหมายและมีบุคคลที่ถูกติดตามก็จริงซึ่งอาจรวมไปถึงนักการเมืองหรือนักวิชาการด้วยที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวเนื่องจากสังคมให้ความสนใจซึ่งการติดตามจากกองทัพยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเพราะสุดท้ายต่อสู้กันด้วยข้อเท็จจริงค่ะ